ฮะพี่น้องหลายพี่น้องเอ้ย โอ้พี่น้อง ผม โอเคครับผมมื้อนี้ก็ได้ซ้ำนี้พี่น้อง สวัสดีครับผมมื้อนี้ก็ มือใหม่เนาะผมก็อยู่ ป่าครับเก็บเห็ดครับผมนี่ก็วิวธรรมชาติเนาะ ทะเลหมอกก็เริ่มไหมมากนะครับผมแล้วก็ คนก็หลายเนี่ยบางคนเก็บขึ้นไปก็มีเนาะผมก็มาสวยแน่หน่อยไปเบิ้งน้ำกันพี่น้องผมยังมาพอเห็ดละโงกพี่น้องอยู่นี่เลยเปิดคลิปเลยโอเคครับผม นี่ครับผมมีแต่งามๆเลยครับผม นี่ครับเห็ดละโงกสองสองซีครับพี่นี่นี่ครับผมหนึ่ง ปาดพี่น้องจุดๆครับผม คนหลายขนาดพี่น้องเอ้ย อู้พี่น้อง ยังกัดนะพี่น้อง โอ้ย อุ้ยหน่อยเดียวพี่น้อง อ้าพี่น้องสามดอก สามดอกคู่กันเลยพี่น้อง โอเคครับผมนี่ผมก็เปลี่ยนไม้นะครับเด้อ อันดอยว่างหันบ่มีเห็ดพี่น้องแบบไม่แบบ เห็ดบ่ค่อยขึ้นหรือว่าคนมันหลายพี่น้อง แต่มาเปลี่ยนไม้เบิ่งว่ามันสิมาภาพบ่ดอยนี่ลองเบิ่งนะครับเนาะ นะครับนี่ก็เปลี่ยนไม้แล้ว ใกล้ๆกันนั่นแหละก็ไกลเนกันอยู่ด้วยไปไปเบิ่งน้ำกันครับผม อุ้ย นี่ดอกปัดพี่น้องมาเจอเลยเปลี่ยนไม้กับมาเลยครับผม เปลี่ยนไม้กับพ่อมาเลยเฮ้ย ปัดพี่น้อง สีดอกครับผมมองนี่สีดอกครับผม อือหือพี่น้อง ไข่พี่น้อง อุ้ยเป็นไงเลยครับผม ไข่มังกรอันนี้เอาไว้ก็ได้พี่น้อง เอาทำเกินเนี่ย ไม่ว่าก็ได้ อันนี้มันขึ้นข้างขอนใหม่พี่น้อง โอ้ยได้แค่นี้พี่น้อง เปลี่ยนไม้ก็พอได้อยู่พี่น้อง แต่ว่าดอกบัวใหญ่ พี่น้อง เจอไข่ครับผม ไข่กระป๋อม ไข่กระป๋อมครับผม <laughs> อุ้ยพี่น้อง ปัด ปัดพี่น้องเข้ามาเจออันบานครับผม เห็นกับพ่ออันบานเนาะ เป็นทั้งบานทั้งจูมพ่อกันนะพี่น้องเดี๋ยวเราเก็บกันเนาะ จักดอกนี่สองดอกครับผม นี่ผู้ดอกหนึ่ง แต่ว่าชั้นขนาดนะครับผมลักษณะ ลักษณะวิวเขาเก็บเห็นมันสิชันแบบนี้พี่น้องพูดนะว่าแต่ว่าทางผมก็มีคนเก็บอยู่ครับผม มันก็ที่ชันแน่แล้วก็ เห็ดก็ขึ้นมองชันๆนี่แหละมองได้บ่ชันมันก็บ่ขึ้นดอก มันหูควมคืออหย่างนี่เห็นนี่นะ โอเคครับผม ดอกบานพี่น้อง ทำบ่ได้บ่ได้จุ่มเอาบานครับผม นี่พี่น้องงามขนาดเลย ป้าพี่น้องพี่ สองดอกกำลังงามเลย ปัดปัดปัดทุกพี่น้อง โอ้ยพี่น้องงามขนาดเลย เนี่ยผมอันจุ่มๆครับมันกำลังขึ้นเรื่อยๆเนาะ ครับมันก็สิขึ้นแบบนี้ มีแต่หินครับผม หินหลายขนาด พี่น้องสามหน่วยแล้วพี่น้องมีไข่พร้อม นี่ครับผม มีดอกงามๆครับผม อันนี้อันนึงข้างหลังพี่น้อง อุ้ยงาม อุ้ยพี่น้องไหม ไข่สี่อันเลยพี่น้อง ไข่มีสี่อันเลยมองเดียวเลย พูดนะ ป้าพี่น้องสามดอกเลยพี่น้อง อู้พี่น้องสามดอกเลยดิ สามดอกอยู่น้ำกันเลย ป้า พี่น้อง อู้แตกพี่น้อง ไข่ไข่กระป๋อมพี่น้อง ไข่กระป๋อม <laughs> ป้าพี่น้อง พี่น้อง สู้หิน โอ้โหย โอ้โหย มีดเนี่ยบินมดพี่น้อง พอแต่หิน นี่ไข่ ไข่กระป๋อมพี่น้อง <laughs> มันมันไข่มังกรหรอกไข่กระป๋อม พี่น้อง มีไข่สี่อันนะเป็นมาอย่างนี้ นี่ครับ พาดพี่น้องสี่ใบนี่ครับผม งามขนาดเลย พาดพี่น้องเลย พี่น้องอันนี้ไหมใหญ่ขนาดครับผม พี่โอ้ใหญ่ขนาดครับผม ดอกโทนเลยครับดอกโทนเลยพี่น้อง นี่ใหญ่ขนาดพี่น้องดูดินี่ สุดยอดเลย อือหือ สุโก้ยพี่น้อง ปาด พี่ อู้อันนี้พี่น้องดูดิตั้งเทเลอยู่เนี่ย ตั้งสับหลับเขาว่า อู้แข็งขนาดเลย อุ้ย งามขนาดนั้นพี่น้องดูนะ อู้มีแต่หินพี่น้องเอ้ย โอ้พี่น้องบุญนี่ โอ้ ใหญ่ขนาดพี่น้องเอ้ย หนัก ขนาดสี่สิบดอกยี่สิบดอกเนอะพี่น้องเอ้ยสองสามกิโลไปเด้อ หนักขนาดเลย อือหือพี่น้อง นี่ดิ งามเลยพี่น้องนี่ อีหยังพี่น้อง โอ้ นี่ก็เห็ดพี่น้อง โอ้ยมีแต่หินพี่น้องเอ้ย นี่ครับมองนี่ครับผม แค่ดอกนี่หกสี่ ห้าหกเจ็ดแปดผมกระเทิงก็มีครับผม มองเดียว พี่น้องเจอไข่แล้วผม นี่ หงายไปหน่อยอย่าหงายเด้อ ถ้าหงายแล้วมึงห้าเลยเราจะบอกให้ อย่าหายเด้อครับเด้อหงายทองได้นี่ โอ้ยมีแต่หินพี่น้องเอ้ย สิแทงมึงได้เลย แทงพอแต่หิน ป๊าดพี่น้อง พี่ไหน อุ้ยมองนี่สีดอกเลยครับผม พี่ โอ้ยแมงเจาะแตกจ้อย มีไข่อันหนึ่งพี่น้อง โอ้หลายขนาด โอ้พี่น้อง งามขนาดเลย คือมาเขียบพี่น้องเนาะ มันคือมาเขียบ <laughs> มันสิแตกออกเลยบ่เนี่ย นี่ครับผม สักดอกนะครับหนึ่ง สองสามสี่ห้าพี่น้อง เอาแค่สามดอกพออันนี้ดอกน้อยพี่น้องบ่เอาเด้อ เอาแต่ดอกใหญ่ๆพอ เอาแต่ไข่ใหญ่ๆบ่แม่นพิษ ไข่น้อยบ่ต้องเอา ให้มันใหญ่ไป คันสิว่าไปแล้วพี่น้องเรื่องเก็บเห็ดเนี่ย มันก็บ่ได้ว่าหาง่ายๆเด้อพี่น้อง เพราะบางเทื่อเราอุ้ย คลิปเห็ดมานี่คือเราตัดคลิปให้สั้นๆเนาะ ความเป็นจริงโอ้ยยาวจนเมื่อยพี่น้องว่าจะได้เห็ดเนี่ยมันไม่ได้เล่นๆงามเนาะพี่น้อง แม่งเจาะพี่น้องนี่ มีแต่หินพี่น้องเอ้ย มีเนี่ยผุมืด <laughs> พังมืด ว่ามีโตพี่น้องมา มีโตสันไปมางานหินพี่น้อง อู้ งามขนาดครับผม โว้ย งามขนาดครับผม โอ้ พี่น้อง มีแต่หิน เกินเรางงหินมาพี่น้อง เนี่ย คักขนาดเลยพี่น้องดูเนี่ย ปั๊บพี่น้องมองนี่ไหม อุ้ยพี่น้องคุณน่ะ ปาดพี่น้องต้องบอกปาด เดี๋ยวนี้ขี้เกียจพี่น้อง ขี้เกียจก็มาปาดก็มา <laughs> อุ้ยพี่น้อง กำลังงามเลยครับผมบานไว้คือยังไง อ่ะพี่น้อง มันขึ้นแบบนี้เลยครับผม อุ้ยน่าหักคืออย่างพี่น้องดูดิ ตะมุตะมิอยู่ไหมพี่น้อง พี่น้อง ข้างล่างก็มีข้างหน้าก็มีครับผม โอ้พี่น้อง ปาดพี่น้องเอ้ย อุ้ยแม่ อุ้ย คักขนาดเลย ปาดพี่น้องนี่ไข่อยู่นี่ครับผม อู้พี่น้องไข่มันน่ะ อู้มีแต่หินครับผม ปาดตัว อือหือ พอแต่หิน อ๋อตัว อือหือ วู อ่ะพี่น้องมองนี่ไหม คักขนาดเลย มีแต่จุ่มๆพี่น้อง พูดนะ มีแต่ไข่ไข่ อู้อันนี้ใหญ่ขนาดพี่น้อง เอานี่ก่อน พี่น้องไข่ไปไหน โอ้อันนี้ หลายขนาดใหญ่ขนาดพี่น้องดูดิ โอ้ พักใหญ่ๆพี่น้อง นี่ครับผม ขึ้นคักขนาดแล้วพี่ขึ้นนะครับผม นี่ครับผมขึ้นเป็นกอเป็นกอเลยเป็นกลุ่มๆครับผมนี่ พี่ หกเจ็ดแปดเก้าดอกเลยมึงนี่พุ่นขึ้นเป็นแถวไอ้พุ่นพี่น้อง หอดพุ่นไล่ไปไล่พุ่นขึ้นเป็นเทิงพุ่นหอดพุ่น ไปพี่น้องเก็บ อุ้ยใหญ่ขนาด อ่ะพี่น้องหลายขนาดครับผม อู้พี่น้องเอ้ย เอาไปนี่กันครับผม ปาดไปนี่ขึ้นสามอันเลยนี่พี่น้อง หูเนี่ยจูมสามอันเลย อู้แฝดสามพี่น้อง <laughs> ปาดเหลือใจลายพี่น้องเอ้ยสะอ่อนคัก พูดนะ อุ้ยตรงนี้เป็นไงเลยพี่น้องเอ้ย โอ้ยพี่น้องเอ้ย อ๋อซ้ำนี่เลยพี่น้อง ปาดพี่น้องพูดมองอยู่พ่อแกงเลยครับผม แดดก็เริ่มส่องแล้วครับผม โอ้ยนี่แฝดครับผม ดินยังเปียกฝนตกพี่น้อง โอเคครับผมมื้อนี้ก็ได้ซ้ำนี้พี่น้อง ว่าจะให้ล้นตะกร้าคือสิบ่ไหวพี่น้องเมื่อยหลาย ย่างจนวินเหมือนพี่น้อง เอาซ้ำนี้แหละครับผมแล้วก็ ว่าจังไดแบบ <laughs> บ่ได้ว่าหาง่ายๆว่าง่ายสรุปคือว่าบ่ได้ว่าหาง่ายๆพี่น้อง เพราะบางเทื่อเราสิได้แต่ละดอกย่างจนวินนะครับแล้วก็ จากเบิ่งคลิปแล้วเราก็ตัดตัดสั้นๆเนาะครับเนาะแล้วก็ให้มันเป็นคลิปที่กระชับขึ้นครับผม นี่ครับผม โอเคครับผมจังไดก็ฝากขอบคุณหลายๆครับเด้อที่เข้ามาชมครับผม มื้อนี้ก็เต็มกระตาครับผม หมานคือเก่าครับผมมื้อนี้
พี่ไปซ้อที่ไหนเจ้า
โอเคครับผมนี่มื้อนี้เราก็ได้ซ้ำนี้ครับผม หมานคือเก่าครับผมมื้อนี้ อี พี นี้คิดว่าประมาณมื้อนี้ก็เปลี่ยนไม้พี่น้อง เปลี่ยนไม้จากไม้แรกแล้วก็มามาไม้นี้ ไม้นี้บ่ค่อยมีคนเก็บครับผม จังใดก็ขอบคุณหลายๆนะครับที่เข้ามาชมนะครับที่ให้กำลังใจและกด Subscribe ให้ครับผมฝากติดตาม อี พี ต่อไปนะครับว่าผมจะไปหาเห็ดแถวใดแน่จะได้พอเห็นอย่างแน่นะครับ ฝากติดตาม อี พี ต่อไปครับผมสวัสดีครับผม